สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของปัญญานะครับ เดี๋ยวปัญญาจะพามาเดินตลาดเถาหยวนกัน มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่าปัญญาไม่เคยไลฟ์สดเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าไลฟ์สดนี้จะชัดเจนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บนึงนะ โอเค ตรงนี้จะเป็นตลาดเถาหยวนนะครับ ถ่ายทอดสดด้วยกล้อง ไอโฟน สิบสาม Pro นะครับ ยังไม่มีผู้เข้าชมเลยอะโอ้คนก็เยอะอยู่นะ เนี่ยเช้าๆอย่างเงี้ยคนเยอะมากเลย หาซื้อขนมซื้อขนมกินกันดีกว่า วันนี้เรามีงบ สองพัน นะ สองพัน เรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ปัญญาจะมีคลิป คลิปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูมันสั่นไหมกล้องอ่ะ ถ้ากล้องสั่นก็ไม่รู้ด้วยนะ นี่เลย ใครกำลังเดิน ใครกำลังคิดจะเดินทางมาไต้หวันก็ ก็ดีนะครับ ก็มา ในที่ที่แปลกใหม่นะครับ เราไม่เคยมาเราก็จะได้มานะครับ ประเทศไต้หวันก็ดีนะครับ ดีแบบเป็นแบบต้นๆเลย แล้วก็มาได้ง่ายสุดด้วย เดี๋ยวดูซิซอยนี้มีอะไร ฝากกดติดตามช่องปัญญาด้วยนะครับ ถ้าใครคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ นี่เดี๋ยวปัญญาจะพาเดินถ่ายให้ดูให้ทั่วเลยวันนี้ มีขนมอะไรน่ากินเยอะแยะเลยอะ ปัญญาก็ไม่รู้จักหลายอย่างเลยอะ นี่เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นตลาดแล้ว ว่าจะซื้อเสื้อผ้าซะหน่อยวันนี้ เสื้อผ้าใส่ไม่ได้ละ แล้วอ้วนขึ้น โอ้โหคนเยอะมากเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ปัญญาจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ลงให้ดูนะครับ บ๊ายบาย